ใครจะเชื่อว่าแค่ สอง ล้านบาทก็ได้อยู่ทาวน์โฮมในบรรยากาศแบบนี้ คือน่าอยู่ไปไหม วันนี้พวกเราจะพามาดูโครงการที่บรรยากาศดีมากกับ ซิตี้เซนส์ บางนา กม ยี่สิบหก พรีเมียมทาวน์โฮมจากปริญสิริที่มาพร้อมทะเลสาบขนาดใหญ่สุดอลังการ และพื้นที่ส่วนกลางที่ครบครัน ที่นี่เขาจะมีลู่วิ่งวิวธรรมชาติสระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส และ Kids Room เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกเจเนอเรชันเลย วันนี้เราจะพาไปดูบ้านตัวอย่างแบบ autumn กัน พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร รองรับถึง สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน เป็นทาวน์โฮมที่ฟังก์ชันดีมากเทียบเท่าบ้านเดี่ยวได้เลย บ้านเขาจะเป็นสไตล์โมเดิร์นโปร่งโล่งไม่อึดอัดด้วยฝ้าเพดานสูง สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด เมตร ชั้นล่างมีห้องอเนกประสงค์จะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุหรือห้องทำงานก็เหมาะมาก ส่วนโซนซักล้างด้านหลังทางโครงการลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านมาให้แล้ว ใครอยากต่อเติมก็ทำได้เลย ประหยัดงบไปเยอะ ขึ้นมาที่ชั้น สอง ยิ่งรู้สึกโปร่งเพราะฝ้าเพดานสูงถึง สาม เมตร Master Bedroom เขากว้างมากวางเตียง หก ฟุตได้สบาย แล้วยังเหลือพื้นที่สำหรับ built-in ตู้เสื้อผ้า แถมยังมีห้องน้ำในตัวด้วยนะ ห้องนอนที่ สอง ขนาดใหญ่เช่นกัน วางเตียง ห้า ฟุตแล้วยังเหลือพื้นที่ ส่วนห้องอเนกประสงค์ห้องนี้จะทำเป็นห้องทำงานหรือห้องแต่งตัวก็ได้ จุดที่ว้าวอีกอย่างคือห้องน้ำแยกฟังก์ชัน มีการแยกโซนอ่างล้างหน้าออกมาเพื่อให้ใช้พร้อมกันในเวลาเร่งรีบได้ คนหนึงอาบน้ำส่วนอีกคนแปรงฟันไม่แย่งกันแน่นอน เป็น detail เล็กๆที่ช่วยให้การอยู่อาศัยสะดวกขึ้นมาก ในส่วนของทำเลก็ดีไม่แพ้กัน ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนบูรพาวิถีแค่ ห้า กิโลเมตร เข้าเมืองง่าย ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วยังใกล้โรงเรียน ห้าง ตลาดสดขนาดใหญ่ ตอบโจทย์ทั้งคนทำงานและครอบครัวเลย ตอนนี้ปริญสิริเขามีโปรแรงสุดๆ ฉลอง ยี่สิบห้า ปีกับแคมเปญราคาช็อกแห่งปี ลดสูงสุด ห้าแสน บาท ราคาเริ่มต้นเพียง สองถึงสี่ ล้านบาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น สนใจลงทะเบียนเยี่ยมชมโครงการคลิกเลยหรือโทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม ทาวน์โฮมบรรยากาศดีฟังก์ชันครบทำเลสะดวกแบบนี้บอกเลยว่าของดีมีไม่เยอะ รีบมาจองก่อนหมดนะ